เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้ซี
สนับสนุนโดยบาโนบากิมาสหน้าทั้งทีต้องบาโนบากิ สามสิบ ปี เอ พี Thailand เราอยู่เพื่อทุกความหมายของชีวิตคุณ Lazada Birthday ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ช็อปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่แฉสดสดครับท่านผู้ชมฮะ
ครับผม
ค่ะ
แน่นอนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมแล้ว
ค่ะ
ครับ
วันนี้มีแต่ข่าวอะไรวันนี้ใส่สีน้ำเงินกันหมดนะฮะ
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวเรารู้กันแน่นอนว่าทำไมใส่สีน้ำเงินกันหมด เนาะ
<laughs> วันเกิดใครสักคน
<laughs> วันเกิด
วันเกิดเนี่ยวันเกิด
<laughs> วันเกิด
วันเกิด
ใครสัก
ใครสักคน
ใครสักคน
คนหนึ่ง
ครับผม
ใช่
อ้าว
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะข่าวนี้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งฮะ ถ้าย้อนกลับไปของวันนี้คือกรณีของนางสาวแหวน
ครับ
ค่ะ
แหวนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อืม
ค่ะ
เป็นลูกสาวของนางสาวจิรวรรณอายุ สามสิบเก้า ปีฮะ
ครับ
อืม
เขาได้ออกมาเรียกร้องกับความเป็น
เป็นธรรมของแม่เขา
เป็นธรรม กับสื่อว่าตัวเองเนี่ยถูกภรรยาของหนุ่มที่สนิทด้วยเนี่ยมารุมทำร้ายอย่างโหดร้ายจับแก้ผ้าเปลือยร่อนจ้อนก่อนจะรุมกระทืบจนกระโหลกศีรษะเราที่มั่วแล้วเล่าให้ฟัง
ใช่ อืม ใช่
ครับ
แล้วก็ใช้ไม้กวาดเนี่ยแทงเข้าไปที่อวัยวะเพศ
อื้อฮือ
อืม
จนอวัยวะเพศเนี่ยฉีกขาด
ฉีกขาด
ณตอนนั้นถือว่าโอ้โห
ข่าวดังนะ
การเป็นเมียหลวงเมียน้อยกันมันจะอันมันมันจะโหดร้ายกันขนาด
มันจะรุนแรงขนาด
ก็ต้อง
นี้เลยเหรอ
นี้เลยเหรอ
ยอมรับว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกไป คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าเมียหลวงโหดไปหรือเปล่า ทำแบบนี้เหมาะไหมหรืออะไรมันเป็นกระแสวิพากษ์
อืม
ปรากฏเขาเสียชีวิตไปแล้วด้วย
วิจารณ์
ครับ
ใช่
นะตอนนี้
ค่ะ
รักษาตัวเองเป็นเดือนๆนะฮะ
อืม
อย่างที่บอกเป็นเดือนนะฮะรักษาตัวเองเป็นเดือนจนกระทั่งเขาเสียชีวิตไปแต่ทางลูกสาวเมียหลวงก็ออกมายืนยันว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันมีจริงเหรอ ไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนั้นเลย ไม่เคยเอาไม้กวาดไปแทงแต่อย่างใดเลย
อืม อืม
แล้วก็ลูกๆเนี่ยไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
อืม
แต่ก็มีการเอาเสื้อผ้าไปทิ้งอ่ะถามว่าทิ้งจริงไหมเขาบอกว่าถอดเสื้อผ้าไปทิ้งอ่ะไปทิ้งจริง
ครับ อันนี้เรื่องจริง
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปตอนเปลือยจริงไหมจริง
อันนี้จริง อืม
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะให้ไปแชร์บนโลกโซเชียล
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทุกคนรอตอนนี้คือผลชันสูตรผลการชันสูตรอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้วนะครับพบว่านางสาวจิราวัลย์หรือผู้ตายขอใช้คำว่าผู้ตายด้วยกัน
อืม
ค่ะ
ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายอะไรเลย
ครับ
แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการถูกเอาไม้กวาดเนี่ยทิ่มเข้าไปที่อวัยวะเพศไม่มี
อืม
อืม
ส่วนที่อวัยวะเพศมีเลือดไหลนั้นคาดว่ามาจากประจำเดือนของผู้เสียชีวิตฮะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับที่โรงพักสภ.พระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตำรวจก็ได้เรียกนางแข้งนะครับ พร้อมกับลูกๆมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ถึงแก่ความตาย คดีอนาจารแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับ โดยทั้งสี่คนเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับญาติ
ค่ะ
แล้วก็ทนายความส่วนตัว มีสีหน้าเรียบเฉย แต่ก็มีความกังวลอยู่เล็กน้อยครับผม
อืมค่ะ
นั่นแหละ ปรากฏว่าเอาตอนแรกลูกสาวเขาก็ไปถามไง ไปฟังมาจากไหน
อืม
อืม
ไปฟังมาจากไหนว่าโดนเอาไม้กวาดแทงเข้าไปในอวัยวะเพศ
ครับ
อืม
หรือไปฟังมาจากไหนว่าโดนตีจนกระโดกร้าวเขาบอก
ค่ะ
อืม
เห็นชาวบ้านพูดกัน
ลูกสาวผู้ตาย
ชาวบ้านเล่ากันมา
ลูกสาว
ชาว
ว่าอย่างงี้
ผู้ตายบอกว่าชาวบ้านเล่ามา
บ้านเนี่ยเล่ากันไป
เออ ปากต่อปาก
อืม
ปรากฏว่าวันนี้นางแข้งนางแข้งเนี่ยเป็นเมียหลวงเขา
ค่ะ
อืม
มาเปิดใจว่าเหตุผลที่ตนเองจะตัดสินใจฉีกเสื้อผ้าก่อน
ครับ
เพราะเสื้อผ้าเอาไปทิ้งจริง
อา อันนี้จริง เขายอมรับว่าจริง
อืม
ๆเสื้อผ้าเนี่ยเอาไปทิ้งจริงๆเหตุผลที่ตนเองต้องตัดสินใจฉีกเสื้อผ้าของจิราวันน่ะ เพราะว่าลูกสาวเนี่ยได้ล้อมแล้วก็ล็อกตัวไว้ไม่ให้มีการทำร้ายร่างกายของคนบาดเจ็บคือตอนแรกอ่ะแข้งอ่ะจะไปตีเขาจริงๆ
อ๋อ คือไม่ยอมให้ทำร้าย อา
เออ
จะไปทำร้ายเขาจริงลูกๆทุกคนเอามากันเอาไว้
ค่ะ
อืม
ไม่ให้เข้ามาทำร้าย
ไม่ให้ทำร้าย
คือคือเข้าไปอ่ะ ตอนนั้นน่ะ คือนางแข้งอ่ะ คือไปแล้วลูกลูกเห็นว่าตัวของจิราวันอ่ะ หมดสติไปแล้วนอนอยู่บนเตียงแบบไม่มีสติ
อืม อืม อืม
แล้วลูกก็เลยกันแม่จะไปเข้าไปทำร้ายก็เลยกันไว้ตัวแม่ก็รู้สึกว่าโมโหจังเลยทำไมลูกกันไว้
อืม
เห็นเสื้อผ้ากองอยู่
อืม
ก็เลยฉีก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 แบบนี้
นั่นนะฮะ
อืม
เออ
ด้วยอารมณ์ที่โกรธไม่สามารถทำอะไรได้
ค่ะ
หันไปมองกองเสื้อผ้าก็อย่างที่บอกกันแหละ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าคือเขาเข้าโรงแรมกันเขาคงไม่ไปนั่งสวดมนต์กันหรอก
ทำร้ายคนไม่ได้ ทำร้ายเสื้อผ้าแล้วกันอา
เออประมาณนั้น
ก็คือเขา ก็ก่อนนั้นเนี่ย เขาคงจะแบบว่า ไปนั่งทำอะไรกันในโรงแรมก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะปรากฏ
อืม
อืม
ว่าเขาก็ถอดเสื้อผ้าก็ไประบายที่เสื้อผ้าก็
อืม
ค่ะ
คือกลับไปฉีกจะไปตีเขาไปตีไม่ได้ไง
ทำไม่ได้ลูก
ค่ะ
จะไปตีเขาไปลูกห้ามไว้ตอนนั้นน่ะไม่ได้เลือกเลยว่าจะฉีกชิ้นไหนก่อน
ห้ามไว้ ครับ
อืม
ที่ทำเพราะว่ามีเจตนาไม่อยากให้ตื่นขึ้นมาสวมใส่เสื้อผ้าหรือมีเสื้อผ้าใส่
ค่ะ
ไม่มีเจตนาอื่นเลยฮะ
อืม
หรือต้องการบางคนบอกอ้าวทำไปกันเพราะอำพรางเปล่าต้องการอำพรางหรือเปล่า
เออ เออ
ไม่ใช่เลยไม่มีการอำพรางคดีส่วนที่ชาวบ้านออกมาให้สัมภาษณ์พูดกับหนาหูลักษณะทำนองว่าตนเองเนี่ยเป็นคนยอมรับกับชาวบ้านคือตัวนางอ่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นคนไปพูดกับชาวบ้าน
อืม
ว่าเอาไม้เนี่ยไปแทงที่อวัยวะเพศ
เออ
จีราวันแล้วยังยอมรับกับชาวบ้านอยู่ว่าเป็น
อืม
เป็นคนตบตี
คนตบเป็นคนตีด้วย
<clears throat>
นะฮะนางชี้แจงอย่างนี้ ตนเองเดินทางไปที่หมู่บ้านชาวบ้านตอนที่ตัวเองไปถึงปุ๊บก็มารวมตัวกันเยอะ
อืม
ค่ะ
ก็มารวมตัวกันเยอะเป็นร้านน้ำชาคิดออกไหม
ก็ก็สไตล์แบบ
ครับ
ร้านน้ำชาต่างจังหวัด
คนเยอะอะ
คนก็มารวมตัว
นะฮะ
เออ
กันในร้านชาอยู่แล้วพูดคุยเรื่องทั่วไป
ตนเองเนี่ย ก็สอบถามว่ารู้จักคนในภาพหรือเปล่า
ครับ
ก็ไปถามเขาไง
อา
เพราะต้องการจะบอกว่าตอนนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ค่ะ
คือกำลังจะไปบอกว่าเฮ้ยรู้จักไหม
อ๋อ เออ ถ้ารู้จักไปดูเขาหน่อย
เธอรู้จักไหม
เออ
อืม
เนี่ยเขาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะแ
อืม
ค่ะ
ต่วันนั้นอารมณ์มันกำลังขึ้น
อา มันกำลังโกรธนี่
อารมณ์นางกำลังขึ้น
ค่ะ
นะฮะกำลังโมโหเลยก็เลยพูดด้วยเสียงอยู่ดังทำนองดีนะที่ฉันไม่เอาไม้เนี่ยไม้กวาดเนี่ยลุงอวัยวะเพศเข้าไป
อ้อแค่พูดว่าดีนะ
อืม
ก็คือยังไม่ได้ทำดีนะที่ฉัน
ถูก
อืม
ไม่ทำ
ดีนะที่ฉันไม่ได้ตบตีมัน
ครับ อืม
ลุงแปลว่าทะลวง
ทะลวง อา ภาษาเขา
ค่ะ
ภาษาใต้
คือเอาง่ายๆดีนะที่ฉันไม่ได้เอาไม้กวาดจะทะลวงเข้าไปที่อวัยวะเพศมัน
อืม
คือเขาว่าอย่างนั้น
เขาพูดอย่างงั้น
พูดด้วยความโมโห
แล้วก็ดีนะที่ฉันไม่ได้ตบตีเขาอืม
ซึ่ง ถูก
เออ
ซึ่งคำพูดดังกล่าวกลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยนำไปตีความกันต่อ
ตีความเหรอนี่ไง
ค่ะ
นี่ไง
คิดไปเองว่าคนเจ็บเนี่ยถูกตนเองเนี่ยทำร้ายร่างกายฮะ
เออ
ค่ะ
นางก็เลยขอยืนยันว่าต ไม่มีการกระทำดังกล่าว
ค่ะ
อืม
เป็นเพียงแค่การพูดและก็สร้างเรื่องสมมุติขึ้นมาให้ชาวบ้านที่เอาสภากาแฟ
ให้ชาวบ้านมา อา สภากาแฟ
เออ
คิดออกสภากาแฟไหม
พูด พูดด้วยความโมโหอะ พูดด้วยความโมโห
ไม่แล้วเวลาชาวบ้านเล่าอะ มันก็จะบวกไปเรื่อย
ใส่
ๆ
เนี่ย
ใส่ไข่ไปเรื่อย
เออ
ก็คิดถึงแบบว่าไปนั่งกินร้านน้ำชา
ๆ ครับ
ค่ะ
ตามต่างจังหวัดจะมีร้านน้ำชา
อืม
ก็คงไปนั่งกินร้านก็เหมือนร้านกาแฟบ้านเราแต่ร้านกาแฟบ้านเรา
อืม
เออ
ก็คงต่างในกรุงเทพต่างคนต้องรีบทำงาน
อา แต่ในตรงนี้ในเขารวมตัวกัน
แต่อันนั้นเขาจะมารวมตัวกันอยู่เยอะ
ใช่ แล้วก็มาคุยกันค่ะ
อยู่แล้วเป็นศูนย์กลางอืม
ปรากฏว่านางแข้งเนี่ยแกก็ได้พูดถึงเรื่อง secret ครับ
ครับ
แฉสามีตัวเองเพราะว่าคนทำเอ๊ะคนก็เลยงงทำไมไม่ไปสงสัยสามี
เออ
อืม
แฉสามีตัวเองที่เป็นนะฮะ
กับผู้ตายที่เป็นเมียน้อย
ที่เป็นเมียน้อยเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้เธอเคยเจอสามีอยู่ด้วยกันในรถฟอร์จูเนอร์สีดำแล้ว
ครับ
ค่ะ
กับจิรวรรณมาแล้วครั้งหนึ่งแต่จำไม่ได้ว่าช่วงนั้นผ่านมาแล้วกี่เดือน
ค่ะ
อืม
วันนั้นออกไปจ่ายตลาด
ครับ
นางออกไปจ่ายตลาด
อืม
แล้วปรากฏว่าไปไม่ไปไปพร้อมกับลูกด้วย
อืม มีพยานด้วย
นะฮะแล้วก็พบรถลักษณะของคล้ายกับตัวเอ๊ะนั่นรถผัวเรานี่หว่า
อืม
จำได้ว่านั่นน่ะคือรถผัวเราลูกสาวก็ทักขึ้นมาแม่ มันคือรถเราใช่ไหม
อืม
จังหวะนั้นเหมือนในละคร
ค่ะ
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งลงมาจากรถฮะไปซื้อทุเรียน
อืม อืม ลงไปซื้อทุเรียน
ไปซื้อทุเรียนนะฮะกับแม่ค้าเนี่ยแต่ไม่เห็นสามีตัวเองเนี่ยลงจากรถก็คาดว่านั่งรออยู่นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ตนจึงได้ลงไปที่ร้านขายทุเรียนพร้อมกับถามว่ามึงเป็นใคร
เออ
มึงเป็นใครมาจากไหนทำไมมากับผัวกู
เออ ทำไมมารถผัวกูนี่ เออ
อืม
ปรากฏอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ตอบฮะ
ค่ะ
ครับ
ตัวเธอเองก็ได้พูดจาขอร้องในฐานะบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เลยพูดตัวเองเป็นเมียหลวงนี่ก็เลยไปขอร้องในฐานะภรรยาของไพบูลย์
อืม ครับ
อืม
ขอเถอะ นี่ผัวกูอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืม
อา
ละครเลยอ่ะ
อืม
ปรากฏว่าไปขอร้องในฐานะภรรยาของไพบูลย์แต่ปรากฏว่าไม่มีการตบไม่มีการตีหรือการทะเลาะวิวาทอะไรกันทั้งสิ้น
ไม่มีการทำร้ายร่างกาย ครับ
ค่ะ
เพราะบอกว่าพี่เนี่ยขอได้ไหม
เออ
พี่ยังมีภาระ
ครับ
พี่มีลูกที่ต้องดูแล
ค่ะ
น้องเลิกยุ่งกับผัวพี่เถอะ
เออ
นางไปขอเขาอย่างนี้ที่ร้านทุเรียน
ครับ
จากนั้น <coughs> จิราวันนะฮะก็ได้เดินเงียบหายไปฮะแล้วก็เข้าไปภายในห้องน้ำของร้านทุเรียน
อืม
เพราะอะไรเข้าไปหลบ
เข้าไปหลบก่อน
ค่ะ
ไปหลบหนีเหตุการณ์ครั้งนั้นตนเองว่าหลังจากนั้นก็ได้มีการตักเตือนกันแล้วก็จะยอมรับฟังตามคำที่ตัวเองขอไปแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาเจอกันอีกครั้งในรีสอร์ท
ครับ
ค่ะ
ตอนที่เปิดห้องเข้าไปครั้งแรกยืนยันชัดเจนเลยว่า เนี่ยแหละฉันจำได้ว่าคนคนนี้ฉันเจอที่ร้านทุเรียนแล้ว
อาจำหน้าได้
อืม
เขาว่าอย่างนั้น
แม่นเลย
เพราะจำอะไรได้รู้ไหม
ค่ะ
อืม
รอยสัก
อ๋
อ๋
เขาบอกจำรอย
อมี
อ
สักตรงบริเวณไหล่ซ้ายได้
marker ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นนะฮะเห็นภาพแรกเธอคิดเลยว่าผู้ตายมีอะไรกับผัวของเขาแน่นอนหรือสามีจนเป็นลม
อืม โอ้โฮ
นางคิดไปถึงขนาดนั้นอุ้ยแสดงกินกันจนเป็นลมเนี่ยกินกันจนเป็นลมน่ะนางคิดไปอย่างนั้นแล้ว
โอ้ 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 อืม
อ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ลงไม้
เออยังไม่
รู้แต่ว่า
ลงมือเลย
ทำอะไร
แม่กินกันแซ่บหรืออะไรอย่างนี้นางคิดอย่างนั้น
เพราะว่าเปิดห้องไปผู้หญิงไม่
โอ้ ผู้หญิงสลบ
ถูก
ได้สติอะหลับอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีสติแล้ว อืม
นางคิดว่าอุ้ย
กินกันจนเป็นลม <laughs> สับมดดำเออเข้าใจเลยอ่ะมาที่ฝั่งของลูกสาวของผู้ตายกันบ้างดีกว่านะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้ทราบผลของการชันสูตรแบบไม่เป็นทางการและยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจแล้วก็ผิดหวังกับผลชันสูตรที่ออกมาตอนนี้เขาเชื่อมั่นนะคะว่าแม่เขาเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายแล้วก็มีข้อสงสัยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำลายเสื้อผ้าการสับเปลี่ยนผ้าขนหนูร่องรอยต่างๆคาดว่ามันแบบมันมีเลือดเปื้อนอยู่เนี่ยมันมีความชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่า
ตายแล้ว เออ
อืม
ความชัดเจนเหล่านั้นมันไม่มันไม่ปรากฏ
อืม
แล้วก็ตนเองเตรียมที่จะพาร่างของแม่เนี่ยไปตรวจชันสูตรเพิ่มอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับผม
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเกิดขึ้นเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตัวลูกสาวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทร่วมกันทำลายทรัพย์ลักทรัพย์เป็นคดีที่ไม่เกี่ยวข้องกับเจตนาทำร้ายผู้อื่นให้ถึงแก่ความตายอันนี้ก็เป็นคนละเรื่องกันนะก็บอกก็อยากจะมอบความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วยในฐานะของผู้สูญเสีย
อืม
อืม
ท่านผู้ชมฮะส่วนกรณีที่นายไพบูลย์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นคนสนิทของแม่เนี่ยแหละเขาออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าแม่ของตนเนี่ย ไปยืนโบกรถอยู่ที่บริเวณสี่แยก
อืม
เขาว่าอย่างนั้นคือผู้ผู้ชายอ่ะ
ครับผม
ออกมาให้ข้อมูลว่าไปยืนโบกรถอยู่บริเวณสี่แยกเพื่อขอติดรถออกไปซื้อยารักษาอาการป่วยนั้นน่ะเขาบอกว่าตนขอยืนยันว่าแม่ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบที่ถูกกล่าวหา
อืม
เขาพูดเลยผู้ชายพูดไม่ตรง
อืม
แม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะวันนี้แม่ก็ตายไปแล้วเขาพูดเขาถูกนะ
ครับ พูดอะไรไม่ได้คนตายพูดอะไรไม่ได้
คนตายพูดอะไรไม่ได้
อืม
ครับ
อีกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่ามีชาวบ้านหลายคนที่เห็นว่ารถฟอร์จูเนอร์สีดำอ่ะมาจอดรอจะเป็นพยานหลักฐานที่ชัดเจนฮะ
อืม
เขาพูดเลยว่าดังนั้นเนี่ยอย่าไปโทษอย่าไปโทษกับคนที่ตายไปแล้วคนที่พูดไม่
อืม
อืม
ได้แล้ว
ค่ะ
อย่ามาโทษความผิดมาที่แม่ของตัวเอง
อืม
ค่ะ
คือแม่เขาก็ตายไปแล้วส่วนเรื่องของโรคประจำตัวนั้นน่ะตนเองตอบไม่ได้ว่าระยะหลังเนี่ยแม่มีโรคประจำตัวหรือเปล่า
อืม
อืม
เขาว่าอย่างนั้น
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นถือว่าเป็นมหากาพย์
ครับ
ใช่
วันนี้ก็คือเป็นสองฝ่ายนะฮะ
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าใครพูดจริงไม่จริงแต่โอเคละผลการชันสูตรเนี่ยเขาออกมาแล้วเมื่อกี้นี้ว่า
ชัดเจนและ
ไม่มี
ไม่มีการทำร้าย
ไม่มีการทำร้าย
ไม่มีแล้ว
ร่างกาย
ร่างกาย
ก็ไม่มีการเอาไม้กวาดไปทะลวงที่อวัยวะเพศ
ใช่ไม่มีไม่มีตรงนั้นครับ
นะ นะฮะ
ค่ะ
แต่สาเหตุของการตายต้องติดตามต่อไป
ต่อไป
ใช่
ว่าเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับข่าวบันเทิงเจนนี่เลิกคุยทั้งอำเภอ
อืม
ปรากฏว่าแม่เลิกกับแฟนและไอ้คนที่แต่งอ่ะ
เอาเหรอเลิก
คนที่แต่ง
เขา
แล้วเหรอ
เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ
เพิ่งแบบเขาเพิ่งเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานบนเวทีคอนเสิร์ตไปเมื่อมกรานี้เอง
เออ
คือข่าวคือเรื่องรักแต่ก็ในที่สุดก็ต้องเหมือนกับว่าทั้งคู่ตอนนั้นน่ะเซอร์ไพรส์กันแต่งงานน่ะเห็น
ค่ะ
อืม
เออเนี่ยเนี่ยเมื่อต้นปี
ไหมครับ ซึ่ง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ก่อนจะมีมรสุมต้องที่ชีวิตที่นางผ่านมานางสัมภาษณ์ในคุยแซ่บโชว์มั้ง หนูชินกับการโดนด่าแล้วคือแบบ
อืม
ค่ะ
ก็เข้าใจมันนะ คือหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่มีวันไหนที่มันได้รับคำชม
อืม
อืม
โดนด่าล้วนๆโดนด่าแบบโอ้โห
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมาบอกหนูแบบว่าทุกคนไม่เคยถ้าคิดถึงความไม่ดีคือคิดถึงมันมันพูดอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ
<chuckles>
นะฮะคิดถึงนางเลย ปรากฏเออก็สงสารนางพอสมควร เจอมรสุมข่าวเช้าตลอดตั้งแต่กรณีเก้าเกิกพลจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
เรื่องเงินเงินทองทองเด็กในอดีตในค่ายออกมาแฉทั้งเรื่องมีปัญหากับพ่อแท้ๆ
ออกมาแฉกันเรื่องเยอะแยะ อืม
ก็มีปัญหา
ค่ะ
แม่ไปติดหนี้ก็มีปัญหา
ติดเงินคนอื่นก็มีปัญหา
แม่เป็นมะเร็งอีกเห็นไหม
อืม
คนเรามันขึ้นสุดเนี่ยเวลามันแบบว่าเจออะไรลงมันก็
ใช่
ก็โดนหนักอ่ะ
จริงๆ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เจนนี่ก็ได้โพสต์ข้อความขึ้น เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคงเหลือความสัมพันธ์กับเนเงินไว้เพียงแค่เพื่อนฮะ
อาเจนนี่เขาก็โพสต์บอกว่ามีการประกาศบอกบอกว่าแฟนคลับเนี่ยชอบมาถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเนเงินเนี่ยไปออกงานคอนเสิร์ตด้วยเลยเจนนี่ก็เลยถือโอกาสแจ้งตรงนี้เลยนะคะว่าเจนนี่เนี่ยแล้วก็เนเงินเราพูดคุยกันมาสักพักและเราก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อืม อืม
ด้วยเหตุผลที่เจนนี่ให้เป็นเพื่อนก็คงเป็นทางออกที่ดีที่สุดและสำหรับเราสองคนแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถรักษาความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้มีเพียงเหตุผลส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเราสองคนไม่ได้มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดหวังว่าแฟนคลับจะเข้าใจแล้วก็เพิ่มเติมด้วยบอกว่านอกจากนี้เจนนี่ได้หมดนะก็ยังมีการโพสต์ภาพข้อความที่เนเงินเนี่ยฝากถึงแฟนๆบอกไว้นะคะก็เป็นการแคปเหมือนคุยกันในไลน์แล้วก็เอามาโพสต์แบบนี้นะคะบอกว่าฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็มีกำลังใจด้วยนะ เนเงินแจ้งว่าตอนนี้เฟซของเนเงินเนี่ยทั้งอันใหม่แล้วก็อันเก่าเนี่ยโพสต์ไม่ได้เม้นก็ไม่ได้ทั้งสองเฟซเลยเนเงินบอกว่ายังไงผมกับเจนนี่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับเขาบอกแบบนี้
ครับผมมา มาดูส่วนแม่เกดนะครับแม่ของน้องเจนนี่ลิลลี่นะครับก็ได้ออกมาโพสต์
อืม
Facebook ว่าทุกชีวิตที่เกิดมามีค่าเท่ากันแต่วาระแห่งบุญเวรและกรรมต่างกันเอาเวลามาดูแลคนที่เรารักกันเถิดสาธุชาวเน็ตก็มองว่าแม่เจนนี่เนี่ยกล่าวถึงใครในข้อความตรงนี้นะครับผม
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
ปรากฏชาวเน็ตฮะ แหมมีกวดนงกวดน้ำอย่างนี้ชาวเน็ตเขาชอบอยู่แล้ว
<chuckles> อันนี้แม่อันนี้แม่โพสต์นี่แม่โพสต์
นักสืบชาวเน็ตเนี่ยก็ทำงานต่อว่าทำไมถึงเลิกกัน
เออ
เออ
ทำไมถึงเลิกกันเพราะเนเงินเนี่ยเพิ่งขอแต่งงาน
ขอแต่งงาน
มก
ไปวันที่
ไป
รานี้เอง
สามสิบเอ็ดมกราคม
ใช
ใช่
่
ก็มีการขอแต่งงานกลางคอนเสิร์ตไลฟ์สดของเจนนี่เอง
อืม
แต่หลังจากขอแต่งงานไม่นานเนเงินก็โพสต์แคปชั่นเศร้าๆเมื่อประมาณวันที่ห้ามีนาคมโดยเนเงินเนี่ยได้โพสต์ข้อความแบบรัวๆตอนนั้นเนี่ยทำเอาแฟนคลับเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาง
ครับ
ค่ะ
เนเงินเนี่ยเขาโพสต์ไว้ว่าเลือกที่จะรัก ก็ต้องยอมรับที่จะเจ็บ
อืม
ค่ะ
มีทุกอย่างยกเว้นความสุขถ้าเราหายไปอยากให้รู้ไว้ว่าเราพยายามที่สุดแล้วเสียใจแต่บอกใครไม่ได้ปรากฏชาวเน็ตก็ยังสืบต่ออีกว่าเจนนี่เนี่ยอาจจะมีผู้ชายคนใหม่หรือเปล่า
อ๋อ
อืม
เพราะบางทีนางก็บอกโอ้เจนนี่ก็ไม่ธรรมดา ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs>
นางว่าอย่างนั้นอ่ะชื่อ
เราเนี่ย เราเนี่ยนะ
ชื่อวงนาง
แหมนี่ก็เติมนะเนี่ยเออ
เราเนี่ยเอ อ
ใช่ไหมล่ะ
เราเนี่ย
เธอ
หรือนางไปกินกับใครใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
เออ
ชาวเน็ตสืบต่ออีกได้หมดถ้าสดชื่น
คืออย่างนี้
นะฮะเขาก็บอกว่าอาจจะมีแฟนไปเพราะว่าล่าสุดมีชาวเน็ตเนี่ยแอบเห็นในคลิป TikTok นั่น
ติ๊กตอกติ๊กตอกของเจนนี่
บอกแล้ว
เขามีคู่จิ้น
อืม
ของหนุ่มตำรวจรายหนึ่งที่หลายๆคนต่างคิดว่าเป็นคู่จิ้น
ใช่
โอ
คนใหม่ของน้าง
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยก็บอกว่าหนุ่มคนนี้เขาได้มีโอกาสมาเจอกันในการร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี ของเจนนี่นั่นแหละแล้วก็เคมีอ่ะตรงกันมาก
อืม
ชาวเน็ตก็เลยเขาแบบว่าอุ๊ยเหมาะเลยเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างนี้และชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าอ่ะพอจะรู้แล้วแหละสาเหตุที่เลิกกับเนเงินเนี่ยอาจจะเป็นเพราะตำรวจคนนี้หรือเปล่า
อืม อืม
ก็เดี๋ยวต้องรอให้เจนนี่มาตอบอีกทีนึงละกัน
อ่าแต่แฟนคลับอีกฝั่งหนึ่งนะบอกว่าไม่จริงนะอ่าไม่น่าจะจริงนะ เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อนะมองว่าเป็นเพียงการสร้างกระแสมากกว่าโดยคอมเมนต์ว่าใครว่าสร้างกระแสมารวมตัวกันตรงนี้ อีกสักพักก็จะมีข่าวว่าพี่เจนกับพี่เนเรากลับมาคืนดีกันแล้วค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสักพักเนี่ยก็จะมีซิงเกิลใหม่ออกมาว่าเราไม่ทิ้งกันอาจจะเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า
<laughs>
อันนี้คือชาวเน็ตเขาก็วิเคราะห์ไงเราไม่ทิ้งกัน
ชื่อเพลงชื่อเพลงเราไม่ทิ้งกัน
เราไม่ทิ้งกัน
โอเค
เออ
เออ
นึกถึงพี่อ้อมขึ้นมาเลยอะ
เออ
เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน
โอ้ไม่ใช่สิ
โอ้
เราไปทิ้งโครงการแจกเงินไม่ใช่เหรอเธอ
เราไม่เราไม่ทิ้งกันใช่
แหมไม่แตะการเมืองไง
เออ
<laughs> โครงการ
เออต้องรอดูว่าเป็นไงว่า
นะครับ
อ่ะก็
เลิกกันจริงหรือว่าเป็นการสร้างกระแสขึ้นมาชั่วคราวเราไม่รู้
เราก็ไม่รู้เออค่ะ
ครับ อืม
นี่วันนี้ดูร่างทรงไหม
ครับ
วันนี้ดูข่าวร่างทรงแล้วมาร่างทรงดูดยาบ้าไหม
อืม เออดูดู
ปรากฏมันเป็นข่าวที่ธรรมดาธรรมดาถ้าวันนี้หนุ่มกรรชัยไม่เล่าให้ฉันฟัง
ค่ะ
อืม
ฉันจะไม่เอามาเล่าเลย
ครับ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องหมอดูทุกวันนี้มันแบบว่า หมอดูคนนี้เป็นร่างทรงสูบยาบ้าดูดยาบ้า
อืม
อืม
บอกว่าอุ้ยตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรงหลวงปู่พญานาค
อืม
หลอกให้ผู้หญิงเนี่ยมาแก้กรรม
อืม
สุดท้ายเนี่ยลวงให้ไปเสพยาบ้า
โอ้
แล้วก็จะทำอนาจารเขา
ค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมีผู้โพสต์เฟซบุ๊กครับประกาศอย่างแรกเลยเขาน้องสาวก็หายไป
น้องสาวหายตัวไป
ค่ะ
ตามหาน้องสาวที่หายไปพร้อมกับรถเก๋งด้วยนะ
ครับ
นะครับเขาบอกว่าน้องสาวเนี่ยหายไปพร้อมกับรถเก๋งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
อืม
ค่ะ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถสืบได้ว่า ร่างทรงพญานาค
อืม
ชื่อว่าปิยวัฒน์เนี่ยเป็น
ครับ
อืม
คนที่ล่อลวงไป แล้วก็ปล่อยให้ผู้เสียหายเนี่ยขับรถกลับไปเอง ญาติก็ได้พาผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปแจ้งความ โดยเขาบอกว่าผู้หญิงที่ไปก็คือน้องสาวเขาเนี่ยยังเบอร์เบอร์พูดจาไม่รู้เรื่องอยู่เลยนะ
ยังอยู่ในอาการเบลอๆอยู่เลยโอ
อืม ค่ะ
พี่สาวเขาบอกงี้
้
น้องสาวเนี่ย ตนเองกับน้องสาวได้เคยมาดูดวงก็คือเป็นคนที่มาดูดวงปกตินี่แหละ
ครับ อืม
เสริมบารมีที่ตำหนักแห่งนี้หลายครั้ง
ครับ
นะจะเหมือนกับสนิทกับนายปิยวัฒน์และผู้เป็นร่างทรงเลยก็ได้ จึงมีการแลกเบอร์แลกไลน์กันนึกออกไปหมอดูกับนั่นก็ไป
อืมอืม
ค่ะ
แลกไลน์กันอยู่แล้ว
เออ
ปรากฏว่าเพราะเห็นว่าเออเขาก็วางตัวดีนะ
อืม
ก็น่านับถือดี ต่อมาน้องสาวเนี่ยถูกทักว่าดวงเนี่ยไม่ดีไปทำแท้งมานี่
อืม อืม
ไปทำแท้งมานี่วิญญาณเด็กตามกูนึกว่าริวจิตสัมผัส
อืม อืม
อืม
นึกออกป่ะไปทำแท้งมานี่
อืม ค่ะ
นี่วิญญาณเด็กตามอยู่นะ อีมโนหัวเราะนะครับแล้วเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับแชทแม่ร่างทรงแชท
อืม
แชทมาเลย นะ นี่ต้องมาทำพิธีแก้กรรมละ
ต้องมาแก้กรรม
อืม
ต้องมาแก้กรรม
เพราะไม่งั้นวิญญาณเด็กก็ตามไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ปรากฏว่าตัวพี่สาวเองก็ปฏิเสธไป เมื่อหลอกพี่ไม่ได้ นะฮะร่างทรงก็โทรหาน้องสาว
เออ
ให้บอกนี่ขับรถมาเลยขับรถมารับเลยตอนตีสี่เนี่ย
เออ
มาแก้กรรมหน่อย
ครับ
พอน้องสาวไปถึงปุ๊บก็ให้กินน้ำฮะ
อืม
ให้กินน้ำอ้าวกินเข้าไปนี่เป็นน้ำมนต์
น้ำมนต์
เราให้ขับรถเนี่ยไปทำธุระที่บางละมุงคือเอาง่ายๆหลอกให้พาไปซื้อยาไอซ์
อืม
โอ
ค่ะ
โอ้โห
๊ย
โอ้โห
หลังจากซื้อยาไอซ์ปุ๊บร่างทรงก็เปิดห้อง โรงแรมเพื่ออะไรเพื่อเสพยาขณะที่อยู่ในโรงแรมก็ลวนลามจับตามร่างกายและก็พยายามข่มขืนแต่อวัยวะเพศไม่แข็งตัวฮะ จึงทำได้แค่แบบว่าบ้าๆบอๆ
อืม
จากนั้นก็ได้พาขับรถเนี่ยกลับไปกลับมาโดยที่ผู้เสียหายเนี่ยยังพอมีสติจึงขับรถกลับไปทิ้งที่โรงงาน
โอ้โห
แล้วก็บอกว่าพี่สาวเนี่ยก็คือเมาไปแล้วอะก็คือให้ยากินอะ
โอ้ โอ้
แล้ว
อืม
โห
ก็มาเล่าเหตุการณ์ให้พี่สาวฟังฮะ
โอ้โห
ค่ะ
อ้าว ซึ่งพฤติกรรมของร่างทรงคนนี้นะครับ จะพูดจาหวานล้อมให้หลงเชื่อในทำนองว่า เนี่ยมีเคราะห์นะ คุณต้องแก้กรรมนะ ทำพิธียกบายสีเสริมความเป็นมงคล แล้วชีวิตของคุณจะราบรื่น สุดท้ายเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการหลอกลวง เพื่อต้องการพาไปร่วมเสพยา เสพยาไม่พอนะ ยังทำอนาจารอีกนะครับ ซึ่งคาดว่ามีหญิงสาวเนี่ยตกเป็นเหยื่อแล้วหลายรายเลย โดยตำรวจปปสและตำรวจสภ.บ้านบึงชลบุรีเนี่ยได้บุกไปที่สำนักทรงปู่พญานาค เพื่อทำการจับกุมนายปิยวัฒน์อายุ สี่สิบสาม ปี ร่างทรงคนนี้ ปรากฏว่าทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยได้พบภรรยาของนายปิยวัฒน์ออกมารับหน้าแทน ไม่ยอมให้เข้าไป ซึ่งนางก็อ้างว่าต้องมีหมายตรวจค้นจนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องนำหมายมาโชว์
ค่ะ
ก็ยังไม่ให้เข้าไปอีกนะ สุดท้ายเนี่ยต้องพังประตูเข้าไป ใช้อุปกรณ์ตัดโซ่ ตัดประตูรั้ว แล้วก็ทุบลูกบิดประตูบ้าน ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงกว่าจะเข้าไปได้ครับ
พอเข้าไปในบ้านเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็ไปจับตัวนายปิยวัฒน์เนี่ยนะที่เป็นร่างทรงเนี่ยอยู่กับเมียมีอยู่ด้วยกันคือเมียหลวงกับเมียน้อยอยู่ด้วย
เมีย
มีเมีย
กัน
มีสองคน
อยู่แล้วสองคน
มีเมียสองคนเมียหลวงกับเมียน้อยอยู่ด้วยกันแล้วเขายอมรับเลยว่าเสพยาบ้ากันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจแล้วก็พร้อมกับเมียอีกสองคนเนี่ยแหละแล้วก็มีการจับไปตรวจปัสสาวะเลยทั้งหมดเลยอ่ะ
เออ
ฉี่ม่วง
ม่วงหมดม่วงหมด
คือทั้งผัวทั้งเมีย
มีสารเสพติดอยู่ใน
ม่วงหมด
โอ้
ใช่ก็คือเล่นยาด้วยกันระหว่างนำตัวขึ้นรถไปเนี่ยลักษณะของร่างทรงก็เบอร์เบอร์แล้วแหละพูดจาไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็บอกกับนักข่าวบอกว่าเสพยาแต่ว่าไม่ได้ลวงผู้หญิงไปทำอนาจารนะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรงเอ่อเงินอยู่ในกระเป๋าพวกคุณถ้าเกิดว่าคุณน่ะไม่เดินเข้ามาจะเอามาให้ผมไหม
เออ อืม เออ
เงินเนี่ยอยู่ในกระเป๋าพวกคุณคุณเป็นคนเดินเอาเงินมาให้ผม
เออ
นางก็บุกนางถูก
เอง อะไรอย่างนี้เออ
ก็ถูกต้องแต่คุณก็หลอกลวงเขาว่า
เขาบอกว่าตัวของเขาน่ะส่งผู้หญิงพ่อปู่เนี่ยส่งผู้หญิงคนนี้มาให้เขาอ้างแบบนี้นะพ่อปู่ส่งผู้หญิงคนนี้มาให้ก่อนหน้านี้สามวันพ่อปู่ก็บอกเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาหาที่บ้าน
อืม
นั่นไง
เยอะแยะ
อ๋อเพื่อนมาหา
ก่อน
เลย
เนี่ยเพื่อนเต็มเลยไง
หน้านี้สามวันนี้เพื่อนตำรวจเต็ม
เพื่อนเนี่ยเต็มเลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวมีเพื่อนมาหาที่บ้านเยอะ
เลยน่ะ
พ่อปู่ก็เตือนแล้วนะไม่ฟังนะเออ
แยะเลย ใช่ <laughs> ขณะที่เพื่อนบ้านน่ะบอกว่าก็จะมีคนหลงเชื่อเข้ามาแบบนี้เยอะส่วนมากก็จะเป็นแบบหนุ่มสาวโรงงานอะไรแบบนี้คนต่างจังหวัดก็มาชาวบ้านเองเนี่ยเขาไม่เชื่อนะว่าคนนี้ร่างทรงจะมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรใดๆเลยไม่เชื่อเลยแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องนี้
หนุ่มสาวโรงงาน คือคนแถวนั้นน่ะไม่เชื่ออยู่แล้ว
ไม่เออเขารู้ว่าเป็นยังไง
แต่คนที่มาก็คือคนที่มาทำงาน
ก็เสพยาบ้าไงเออ
ใช่คนนอกพื้นที่
เป็นสาวโรงงานนอกพื้นที่เข้ามาแล้วก็เชื่อ
ค่ะ
ฮะ
โอ้ตายละเพื่อนเพื่อนมาเยอะแยะเลยเพราะปู่
เออ <laughs> ชอบตรงที่ว่า <laughs> พ่อปู่
พ่อปู่เตือนมา
เตือนนะ
เพื่อน
อยู่แล้ว
เพื่อนจะมานะ
มาเยอะเลย
เดี๋ยวสามวันเพื่อนจะมานี่ไงตำรวจบุกเต็มเลย
<laughs> เต็มบ้านเลยเออ
ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ข่าวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
ครับ
ค่ะ
รอยพญานาค
รอยพญานาค
ปรากฏ นะฮะก็คือนางเอาง่ายเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ก็ออกมาโพสต์ภาพแล้วก็คลิปว่า โอ้โหเป็นบุญเหลือเกินดูคลิปซะหน่อย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
พบกับรอยประหลาดที่คล้ายกับบางนี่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 มีคลิปที่นางดีอกดีใจนี่นี่นี่ นี่
เพื่อนจ๋า อัศจรรย์กับเฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยอ่ะพอเฟี้ยวฟ้าวรู้ว่าปู่อินนคราชเสด็จมาเฟี้ยวฟ้าวก็ตั้งใจมากราบไหว้ปู่อินเลยบินบินอย่างรวดเร็วมาเลยอ่ะคือเป็นสิ่งอัศจรรย์มากๆเลยเพื่อนๆจ๋าคืออันนี้เรื่องจริงๆเนอะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะแต่อิมจะพูดเรื่องจริงๆเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้น คือตรงเนี้ยค่ะ
เมื่อวานนี้นักวิชาการถึงขั้นนักวิชาการบอก ไหนพญานาค
<laughs>
มันรอยฉีดน้ำหรือเปล่า
เออ
บางคนบอกเอ๊ะพญานาคทำไมเล็กๆ
เออหลายคนบอกว่ารอยพญานาคที่เคยเห็นไม่ได้เป็นแบบนี้นะจะเป็นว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 น
เออ
มันมีอันหนึ่งที่เราเห็นที่ขึ้นรถจำได้ไหมที่เป็นมีกล้องวงจรปิดจริงๆอ่ะ
เออเออใช่ที่แบบ แล้วก็ลายขึ้นเลยอ่ะ
เห็นไหมแล้วก็ลายขึ้นเลยอ่ะ
อ่ะอันนั้นน่ะอันนั้นจากที่ฉันไม่เคยเชื่อนะฉันรู้สึกอ่ะอันเนี้ย
เออ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เอออันนั้นน่ะแปลกจริง
ก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือช่างเขาจะปูกระเบื้องก่อนหรือเปล่าแล้วเขาฉีดอะไรก่อนหรือเปล่า
เขาต้องขูดเพื่อเพื่อให้มันติดไง
เออเวลาช่างปูกระเบื้องอ่ะเขาจะ
มันต้องขีดลายไง
เขาต้องขีดลายป่ะ
ใช่เดี๋ยวให้มันมี
ไม่รู้อ่ะแต่ก็แล้วแต่
แล้วก็ต้อง
texture ไงแล้ว
ฉีดน้ำ
นางก็บอกว่าแล้วแต่เพราะนางไปนั่งสมาธิมา
แต่ความเชื่อส่วนบุคคล ครับ
เออ
ตนเนี่ยพบรอยประหลาดที่คล้ายกับบางอย่างเนี่ยเลื้อยผ่านมานะฮะลงก็คือหลังจากที่เอาง่ายๆว่าแม่นางนั่งสมาธิ
อืม
นะครับแล้วก็ทำพิธียังจุดที่จะสร้างศาลาปู่อินนคราชซึ่งก็เชื่อว่าปู่อินนคราชเสด็จมาบริเวณนี้แล้ว
อืม
เพื่อมาสร้างปาฏิหาริย์ซึ่งนางบอกว่านางเนี่ยติดกล้องวงจรปิดทุกอย่าง
อ่า
ชาวเน็ตเก่งกว่าค่ะ
อืม
อ้าวเปิดกล้องวงจรปิดกันหน่อยไหม
<laughs> เปิดให้ดูหน่อยไหม
มาเปิดมาดูหน่อยดูกล้องหน่อย
ถ้ามีลูกจุดเปิดให้ดูหน่อย
นะเปิดกล้องวงจรปิดของสถานการณ์วันนี้ปรากฏคุณเชื่อไหมฮะอมารินไทยรัฐลงพื้นที่หมดเลย
อืม
กลายเป็นที่คนจับตามอง
เออ
เพื่ออะไรนักข่าวลงพื้นที่เพื่ออะไรคุณรู้ไหมฮะ ไปขอดูกล้องวงจรปิด
จะขอดูกล้องวงจรปิดอืม
ปรากฏเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นะฮะบอกคนที่ดูแลกล้องวงจรปิดไม่อยู่
อ๋อ
ไม่อยู่เปิดไม่ได้
เปิดไม่เป็น
อ๋อทำไม่เป็น
นางก็เปิดไม่เป็นไว้กล้องวงจรปิดเขาทำกันยังไงเดี๋ยวนี้มันดูจากมือถือกันได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไม่เป็น อืม
เออ ใช่ ดูได้จากมือถือเลย กล้องวงจรปิด
แล้วก็
เดี๋ยวนี้
เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่เป็น
ค่ะ
แม่อีปาอีหมอปลา ล่าสุดอีหมอปลาออกมาพูดถึงเรื่องนี้สำหรับผมผมคิดว่าไม่ใช่รอยพญานาคหรอกแต่เป็นรอยเรียกยอดไลค์ว่ะอีปาปากหมา อีปาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ยรอยพญานาครอยเรียกยอดไลค์ยอดแชร์อีปาตบปากเขาจะไปพูดอย่างนั้นเธอ
เออเขามีความเชื่อความศรัทธาของเขาอืม
อีปาเป็นคนปากหมา นะ
<laughs>
อีปาพูดอีกแม่สงสัยอยากจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์อีปากูเตือนแล้วอย่าพูด
เออ <laughs>
ไอ้ปาอีหมอปลาปากหมามึงจะทุบศาลจนปากเสีย
เรื่องกกอกยังไม่จบเลยนะเอาเรื่องใหม่แล้วนะเออ
เออ นะฮะ เนี่ยเป็นการแย่ยอดไลค์ยอดแชร์เออยอดติดตามในเพจเพราะอีปาบอกท้าเลยท้าเลย
อืม
นะท้าเลย ว่าไม่กล้าเอากล้องวงจรปิดมาเปิดแน่นอนเพราะที่สถานที่เนี้ยกำลังก่อสร้างติดกล้องวงจรปิดไว้เพียบ
อืม อืม
พญานาคเขาบำเพ็ญเพียรเขาไม่มาแสวงหาผลประโยชน์จากมนุษย์ครับอีอุ้ยอีปาปากหมาอีกแล้ว
อืม <laughs>
เขาสร้างสถานปฏิบัติธรรมอีปา เอ๊ะอีหมอทุบศาลพระภูมินี่ปากปากหมาเสียเสียนะ
เนี่ยชอบเล่นกับความศรัทธาของคนเนี่ยเออหมอปลาเนี่ย
จริง เนี่ยมึงเนี่ยทุบป่าศาลพระภูมิจนมึงเพี้ยนนะอีปา
อืม
นะฮะเขาบอกว่าเนี่ย พญานาคเขาบำเพ็ญเพียรเขาไม่แสวงหาผลประโยชน์จากมนุษย์ครับ
อืม
ค่ะ
ถ้ารอยที่ว่าเป็นพญานาคป่าเนี้ยโดนปูนกัดพญานาคไปแล้วครับอีปาปากหมา
<laughs> เขากล้าพูดเนาะหมอปลา
โอ
ฮะ
โอ้
ฉันยังไม่กล้าพูดเลยฉันนับถือ
้
อืม
เอออีหมอปลาปากหมา
อ้าวจริงๆนับถือมดดำไม่กล้าแตะพญานาคเลย
เออ
เออ เออ
นับถือ
จริง ฉันเคยเจอเกือบตายมาแล้ว
อืม
เหรอ เล่าสิ
ฝาผ่าไง
โอ้กูเล่าไม่รู้จะเล่ายังไงแล้วไม่เอาแล้วไม่เล่าแล้ว
ฝนตกไง
อ๋อ ตอนนู้น
เล่า
เออ
อ่าเข้าใจ
ไปบอก
ฝนตก
ละ
อุ้ย
ฟ้าผ่านะไงจะเป็นจะตายนะไง
เออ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  ตอนนู้นที่เธอแบบไปท้าไง
ไม่เอาเล
เออเขาบอกพายุ
ย
แรกๆอ่ะ
จะเข้าไงพายุจะเข้าไง
ไม่เอา
เออ
นั่นแหละไม่เล่าแล้วแบบพอแล้วอี
เออ
อืมอ่ะอันนี้เรื่องแต่ความศรัทธาของแต่ละคนแล้วกัน
บ้าใครไม่เชื่อ ไม่
ค่ะ
แล้วแต่ครับผม
พูดคำเดียวนะตัวเองเคยฝันเคยเจอนะแต่เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะ
อืม
เวลาเขาให้เขาให้แต่เวลาไปเล่นของเขาเขามีรักโลภโกรธหลงนะพญานาค
อืม
อืม
เขามีเป็นเหมือนมนุษย์ทุกอย่างเลยเขาว่ากันว่าอย่างนั้นโ
อืม
อืม
กรธพญานาคดีก็มีพญานาคไม่ดีก็มี
อ
อืม
เขาว่าอย่างนั้น
ืม
ครับ
ค่ะ
นะฮะอ้าว อาทิตย์นี้เราสัมภาษณ์ดารามาเยอะ
ครับ
อีกหนึ่งคนที่ฉันแปลกเว้ยว่าทำไมคนในแฉอยากจะให้เอาเข้ามาสัมภาษณ์จังเลย
ครับ
สอนรามน้ำเพชรฮะ
อื ม
อืม
ซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นลิเกเนี่ยที่มีความเชื่อกันแหละเขาก็บอกที่วันนี้เขามีเงินทุกอย่างซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไร
อืม
ชีวิตปกติถ้าสมมตินางแบบว่า ไปโรงเรียนคือเล่นลิเกหนึ่งสว่างใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เช้ามาก็ไปมหาลัยปกติก็เป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปอ่ะ
อืม
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่ ถูก
เรียนไปด้วยมันด้วย
อะแบบเนี้ย
เป็นอย่างนั้นอ่ะแต่แน่นอนว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ยเชื่อไหมว่าลิเกแทบจะสูญพันธุ์เลย
ค่ะ
ถูกจัดงานไม่ได้
ใช้คำว่านั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยอยากจะเชิญศรรามน้ำเพชรมาเป็นแขกของแฉพักกันสักครู่ฮะ
อืม ค่ะ
สนับสนุนโดยบาโนบากิมาสหน้าทั้งทีต้องบาโนบากิ สามสิบ ปี เอ พี Thailand เราอยู่เพื่อทุกความหมายของชีวิตคุณ Lazada Birthday ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ช็อปเลย
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี